นปะเนี่ย
เข้าเข้าด่วน
ปวดหัวว่ะโดนแขวนโดนแขวนโดนแขวน โดนแขวนชื่อคาประเทศ
พี่บอกพี่วิลลี่กลับมาก่อนได้ไหม
What ทำไมประกาศชื่อวิลลี่ครับวิลลี่เอแซปอะครับ เป็นผมอีกแล้วเหรอ พี่ ขอโทษครับพี่ชาย ด้วยอันนี้พี่ถ้าสมมติวันหนึ่งพี่โดนแบนพี่ฝากแก๊งด้วยนะน้อง
ฮะ
ถ้าสมมติวันหนึ่งไม่มีพี่แล้วก็ สู้ๆนะทุกคน
no no no
no no ถ้าไม่มีพี่ก็ไปที่อื่น
ใครไปไหน
ก็ไปที่อื่น
น้องอันนี้จะตามพี่โปโลไปใช่ไหม
ก็ให้ทุกคนตามไปหมดเลย
อันนี้ไปด้วยใช่ไหม
ใช่
พี่ไม่ได้ไปไหนพี่ยังอยู่ในใจทุกคนเสมอครับแต่แค่จิตวิญญาณพี่มันไม่มีแล้ว ก็คือ
โชคดีต้องมีรางวัลเว้ย
โปยื่นหัวมาให้พี่ตบทีซิพี่แจ็คไม่เคยสอนให้กลัวใครนะน้องอย่าติ๋มเดี๋ยวครูแป๊บสู้ดิน้อง
หนึ่งสองเก้า
เออเออเอออ่ะเอาเข้าไป
หนึ่งสองเก้าสี่
ครับครับพี่สวัสดีสวัสดีครับคนไหนครับ
หนึ่งสองเก้ามั้งสี่ยี่สิบสองถ้าเป็นเกาะ
นี่มาหาพี่ต้าใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ต้นเลยเข้าห้องกลางมาเลยเลยนะ
ห้องกลางตัวใหญ่
สวยดีมากเลย
ได้ยินพี่ได้ยิน
เบาลงหน่อยนะช่วงนี้
เขาเขาบอกเออห้องกลางใช่ไหม
เออ
อุ้ย
วินี่มันห้องอะไรอ่ะโหหรูหรูจัดเลยห้องนี้หรูจัดเลย ขอเดินเอาเท่หน่อยนะครับพี่ต้าครับพี่ว่าไงครับ
อ้าวมาแล้วเหรอ
ครับใช่ครับใช่
เอ้ย เอ็งเห็นตาช่างเปล่า
เห็นเห็นครับพี่
อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเรื่องมันเพิกเฉยอะตาช่างมันก็จะไม่ยุติธรรมกับพวกเอง ใช่ป่ะ พี่ก็คงทำไม่ได้หรอก ตรงเนี้ยถ้าแบ็คแจ็ค ไม่รับความยุติธรรม แบ็คแจ็คแจ้ง แต่ถ้าแบ็คแจ็คคิดว่า เอาแค่พี่เตือน ปรับทำโทษพอแบ็คแจ็คบอกพี่ แต่ว่าพี่อยากให้มันออกมายุติธรรมกับเราที่สุด นั่นแหละครับก็คือสิ่งที่ควรจะเป็นอ่ะผมผมผมวิเคราะห์ละ ว่ามันก็ต้อง ไม่งั้นผมก็จะเอาตาช่างออกถ้ามันไม่ยุติธรรมกับแบ็คแจ็ค นั่นแหละครับอยู่ที่ไม่ใช่อยู่ที่พวกเราดิก็นั่นแหละครับมันต้องเป็นตามสิ่งที่เราอยากให้เป็นดีกว่าแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลขอให้มันยุติธรรมกับเราที่สุดไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขไหนหรือว่าออกมาแบบไหนก็แล้วแต่แต่เราเป็นผู้ถูกกระทำหรือว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมในไฟท์ที่ทำให้เกมเพลย์มันออกมาไม่สนุกหรือรู้สึกไม่โอเคผมก็อยากให้เราดำเนินการให้เรารู้สึกว่าได้รับสิ่งที่มันโอเคกับเราที่สุดดีกว่านะตรงนี้ไปไปแล้วก็พรุ่งนี้ก็ได้หรือว่าดำเนินการก็ตามใจเลยแต่ถ้าสมมุติว่าอยากให้เป็นรูปแบบที่ผมเป็นคนจัดการให้ก็เดินมาบอกผมอีกทีพรุ่งนี้ละกันนะ
ครับครับพี่
ไปไต่ตองดูก่อนไปไต่ตองดูก่อนเหมือนเรากำลังเกรงใจผมเกรงใจเขาเกรงใจประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่อยากทำร้ายใคร
มีคนโดเนทมาครับ
แต่ว่าผมไม่
ลั่นเลยไหมเฮีย
ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นแต่ว่าผมไม่อยากให้มองข้ามความรู้สึกเราเองหรือน้องในแก๊งเราเองไปปรึกษากันดูก่อนอยากให้มันเป็นแบบไหนบอกผมได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเผื่ออยากให้มันเป็นเรื่องที่มันเอ้ยทวงความยุติธรรมให้เราเถอะเราเกมเพลย์ที่ไม่สนุกจริงๆแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นจัดการได้เลยแต่เราอยากเอ้ยเอาอย่างนี้พออย่างนี้อย่างนี้แบบนี้แบบนี้พรุ่งนี้เดินมาบอกผมได้เลยโอเคไหม
อ่าโอเคครับพี่
ได้ครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่ต้าผมครับ
ครับตั้งความรู้สึกเราเป็นหลักนะอย่าลืมนะเรื่องอื่นตัดทิ้งตั้งความรู้สึกเราเป็นหลักโอเคไหม
ได้ครับได้ครับ
<coughs> โอเคครับโอเคครับ
งั้นผมผมตัดตัดสินใจตอนนี้ได้ไหมครับพี่
ยังไงเอ่ย
ก็คือผมผมมองว่าสุดท้ายแล้วผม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 แจ้งแจ้งไปก็คือผมเข้าใจนะครับว่าพี่ต้าอยากให้ผมได้รับความยุติธรรมแต่คือถ้าสมมติผมแจ้งไปผมก็ไม่ได้รู้สึกได้ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นนะครับเพราะว่าเหมือนผมเอาคนมุมมองพวกผมนะครับผมแค่มาเดินเล่นแล้วถ้าถ้าถ้าสมมติว่าผมเอาเขาออกไปก็เหมือนผมเอาแก๊งหนึ่งออกเมืองอะครับมุมมองพวกผมอะครับใช่ครับแล้วแล้วทีนี้ แต่แต่อย่างของพี่ต้าก็คือมันมีมาตรฐานถูกไหมครับตาช่าง
ครับใช่
พี่ต้าก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ถูกต้องไม่อยากให้เราเอาเอาเอาเรื่องนี้ไปเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินใจเพราะมันจะบดบังสิทธิของเราเองนั่นแหละ
โอเคครับงั้นเพื่อเพื่อความสบายใจของพวกผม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 คิดว่าหลายๆคนในแก๊งผมก็น่าจะคิดแบบเดียวกับผมอะครับก็คือ
มีคนโดเนทมาครับ
มันต้องแจ้งจริงพี่ถึงพี่จะมาเดินชิวๆ แต่แก๊งอื่นเขาไม่ได้มาเดินชิวๆมองมุมใหญ่หน่อยมองถึงแก๊งอื่นๆด้วย
ผมผมคิดว่าคนในแก๊งผมคิดคิดแบบผมนี่แหละครับพี่เพราะว่าเพราะผมคืออย่างอย่างอย่างถ้าเป็นแก๊งอื่นเนี่ยที่เขาแบบรันร้อยอะครับ ก็ผมให้พี่ต้าเอาตามตาช่างเลยก็ได้ครับส่วนแก๊งผม ผมมาแค่มาเดินเล่นนะครับ สุดท้ายแล้วพวกผมมีหน้าที่เออผมมี point กันแค่มาเดินเล่นนะครับ ถ้าผมมาเล่น story แล้วต้องต้องเอาคนออกออกเมืองสักแก๊งหนึ่งอะไรครับมันมันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับถึงถึงแม้ว่า พวกผมจะ เสียผลประโยชน์ก็ตามแต่พวกผมรับได้ครับ เพราะว่าพวกผม รู้สึกว่ามันสบายใจกว่าครับ
โอเคครับงั้นก็ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมดำเนินการให้นะ
ครับพี่
ครับผมส่วนทางทางของเราพี่ยังยืนยันเหมือนเดิมนะว่าเรา
ได้ครับขอบคุณมากครับขอ ใช่ใช่ครับ
เปลี่ยนรู้สึกเปลี่ยนใจคุยอะไรยังไงเราจัดการในเวของเราได้เต็มที่เลยนะ
โอเคครับขอขออย่างเดียวครับพี่ต้าขอแค่อ่าพี่ฝากฝากไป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 เตือนให้หน่อยแค่นี้ก็พอแล้วครับพี่
โอเค แน่นอนครับแน่นอนครับ
ว่าอย่าอย่าไปทำกับแก๊งอื่นต่ออะไรเงี้ยครับ แค่แค่นี้ครับ
โอเคครับโอเคแต่ยืนยันคำเดิมนะในมุมเราถ้าเปลี่ยนใจอะไรเราจัดการเองได้หมดเลยนะได้ได้หมดเลยนะไม่ต้องมาบอกพี่ไม่ต้องผ่านพี่ก็ได้
ได้ได้ครับได้ครับพี่ ได้ครับ
โอเคครับ
ครับ
ส่วนในมุมพี่เดี๋ยวพี่ทำให้เต็มที่ส่วนในมุมเราแล้วแต่เราเลยครับ
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
นะครับโอเคครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่ต้าผมครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ ไป let's go
โปกระจกพี่พี่โปกระจกพี่ชาย
เออเมาเมาอยู่น้องเมาอยู่
เอาหมัดเลย
เออดิ
เอ้ยอันนี้คุยอะไรกับพี่ต้าอันนี้
ไม่รู้สิครับ ผมผมเข้าใจที่เขาจะสื่ออยู่แหละว่ามันมันต้องได้รับความยุติธรรมกับทุกกับทุกแก๊ง
มีคนโดเนทมาครับ
โปน้องเองตอบหล่อเกินไปวะ ไม่ถูกใจพี่เลย น้องพี่จะไปตบหัวเองละ แต่หันหลังมาพี่จะขอเลียและยัดหมูยอห้าสิบหกของพี่แทนได้ไหมน้อง
มีคนโดเนทมาครับ
ถึงเราไม่แจ้งมันคือการผิดกฎประเทศ มันเป็นส่วนของแอดมิน
กระจก <laughs> น้องเหมือนพี่เลยวิ่งชนกระจก
เกียรติไปหากระชับมิตรสักรีสองรีได้
ได้ได้ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ระบบคนในแก๊งก่อนครับพี่ เคลียร์ของอะไรครับพี่อันนี้เป็น story แรกเลยครับเปิดหัว
เออลองลองดูลองหากระชับมุกกระชับมิตรเลยดูนะ
ได้ได้ครับ โอเคครับจัดไปครับ
ดุก
เสียงคุณลุงก็เหมือนเสียงลุงหนูรวมกันเลยเนาะ
ก็ยังไม่ได้รับคนพูดรู้เรื่องรู้เรื่องเข้ามาวะ
ไม่ใช่ครับพี่
ฮะหนูพูดไม่รู้เรื่องยังไงนะคุณลุง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คัดมาปะเนี่ย
อืม ใช่
นึกว่าอยู่ฮับเบอร์แลนด์
เอ
<laughs>
อ
อันนี้น้องน้อง
คืออะไรเหรอ
ผู้หญิงคนแรกในแก๊งเลยครับพี่
อ๋อ โอ้โห
ใช่ครับคนแรกเลยครับ
น่า
อะไรคือฮาร์เบอร์แลนด์อ่ะ
น่าจะเข็ดแล้วมั้งน่าคนสุดท้ายแล้วมั้ง
คนแรกก็น่าจะเป็นคนเดียวอะ
<laughs> น่าจะไม่เอาผู้หญิงแล้ว
ที่สุดครับ
ทำไมล่ะ
เล่นครับเล่นเล่นเล่น
คนเดียวคนเดียวก็เกินพอแล้ว
Oh my god so sad มันมีเพื่อนคุณลุงเหรอคะ
แหมจะให้เล่นเพื่อประเมินรอบสองก็หน่อยแม่งบอกมาเดินเล่นไม่ให้แล้วไม่จริงจัง
คุณลุงหนูอยากได้อ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
อันเนี้ย
เอ้ยเขาบอกมันเอ้ยเอ้ยวิลลี่เพื่อนเขาบอกเอ้ยมาเดิน
เอาหมีแพนด้า
อะไรวะข้างบนเหรอคืออะไรวะ
เล่นเขาบอกว่าจะประเมินรอบสองอะไรไม่รู้เนี่ยเอาวิลลี่ยังไงเนี่ยวิลลี่เขาบอกประเมินรอบสองเนี่ยเขาจะเอาแก๊งเราไปประเมินเนี่ย
ใช่ เหรอ
ฮะ
แล้วเราไปบอกเขาว่าเรามาเดินเล่นเนี่ยเอาไงดีเนี่ย
น้องคะ
เดี๋ยวน่ารักนะ
โอ้โห
หนูอยากได้ อยากได้มีแพนด้า
ต้องร้องให้ไหม
อยากได้
งั้นเดี๋ยวพูดเลยได้ป่าวว่าเอ้ยเดี๋ยวแจ้งเลยครับผมละร้อยครับพี่แจ้งเลยครับมันไม่ยุติธรรมครับมันทำเกินไป
อยากได้
มัน เอ็ม จีครับเดี๋ยวประเมินพวกผมต่อเลยเดี๋ยวเล่นต่อ
เอ๊ะหรือไม่เอาดีนะเหมือนคุณลุงจะใส่ไว้ balance ทั้งซ้ายขวา เหมือนตาสร้างอ่ะ
ใช่ ใช่
เพราะว่าเหมือนตัวตัวนี้
ไอไอไอ
มันจะหนักกว่าตัวนี้
มีคนโดเนทมาครับ
ไอรุ่นนี้ให้หยุดพูดทำไงวะ
วันนี้เก่งมากครับน้องโปปูปูหัวนะ
อ้าว
มันมีสวิกไหมเนี่ย
มีคนโดเนทมาครับ
ฮะ
โดนเผาบ้านแต่เจ้าบ้านไม่เอาเรื่องยังไงตำรวจ็ต้องจับคนฝ่าพนู่นดี
เออเดี๋ยวก็แบตหมดแล้วนะหนูต้องไปกินนมแข งๆแล้ว
อ่ะอย่าลืมไปหาลี่เล่นเพิ่มเติมนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวมาประเมินกัน
งำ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 
อ๋อยังยังยังมีโอกาสได้ประเมินอยู่ใช่ไหมครับพี่
อ๋อมีไม่ไม่ต้องห่วงหรอกเชื่อเหอะหรือว่าคุณจะอยู่นี่หรือคุณจะไปไหนเชื่อเหอะส่วนใหญ่คุณก็เจอผมทั้งนั้นแหละ
ได้ได้ครับพี่ดีใจดีใจครับพี่ตอนแรก
ประ
ครับผม
ผวาเลยผวาเลยครับ
ทำไมอะ
หรือว่าจะไม่มีโอกาสได้ประเมินกับเขาซะแล้ว
ประมาณอะไรเหรอคะ
ประเมินได้ประเมินได้ประเมินได้เอาไอ้นี่ออกก็ผ่านแล้วจริงๆแล้ว
ฮะ
คุณเล่น
คุณลุงหนึ่งหนึ่งได้นะ
เอาไปเนี่ยไปซื้อบัตรเทรดไปซื้อบัตรเทรดไปซื้อบัตรเทรดไปจะเอาจริงๆเหรอไอ้ไอ้หมีตั้งๆเนี่ยนะ
จริงเหรอ อ้าวมันน่ารักอ่ะ
ไอ้ไป
มันทำให้หนูดูสูงนะหนูจะโดนเพื่อนบูลลี่ว่าเตี้ยน่ะ
เออไปซื้อบัตรเทรดไปไป
มันอยู่ตรงไหนน่ะ
ไอ้ตู้อะ
จะคิดอะไรเยอะน้องเตี้ยก็เตี้ยทำไมอ่ะอยากสูงเหรอ
อ้าวเพื่อนบูลลี่เหรอคะ
มันบุรีว่าอะไร
แค่บอกอันนี้ตัวเล็กไปต่อแถว
น้องน้องพี่ขอโทษพี่โปผม
มีคนโด
ด้านหลัง
ขอโทษจริงๆพี่โป
เนทมาครับ
เลย
ใช่เหรอ
พี่โป
น้องเองตอบหล่อมากเลย
พี่โป พี่โป
อุ้ยตัว
หล่อทั้งคำพูดทั้งหน้าตาเลยคืนนี้มานอนกับพี่นะ
พี่โป
อะไรวะ
พี่จะส่งต่อความสุขภายในตัวน้องให้เองนะจุ๊บมัว
เฮ้ยพี่เป็นใครอ่ะ วู้ พี่เป็นใครอ่ะโหพี่เหมือนพวกแบบหนุ่มโรคจิตออนไลน์อ่ะพยายามจะล่วงละเมิดผมอ่ะเดี๋ยวผมเช็คชื่อในบัญชีแป๊บไปไหนละ ไอวิลลี่เหรอพี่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 ละพลใช่ปะเดี๋ยวเช็คแป๊บใช่วิลลี่ปะวะ อะไรน้อง
อันนี้ได้ตุ๊กตาของคุณลุงมาด้วยเหรอ
อดีคุณลุงให้ตุ๊กตาเหรอ เฮ้ย
นี่
สวยเท่าไหร่น้อง
<laughs> ไม่รู้อะค่ะ
เอาดิขอให้ฟรีเหรอ
ใช่ครับ
มีขอใจดีจัง ขอบคุณขอยังไง
ใช่ไหมขอบคุณแล้วค่ะ เขาเหมือนคุณลุงอันนี้เลยล่ะ
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักไงคุณลุงเลยชอบ
นี่ นี่
เป็นเด็กดีอะ
ดูสิมัน
อินง่ะ
<laughs> อันนี้สูงกว่าคนอื่นเลยเหรอ
แต่ว่าสูงเพราะแฟชั่นนะอันนี้อันนี้ไม่ได้สูงเพราะตัว
เลี้ยงตัวเลี้ยงตัว
<laughs>
แต่ไม่ต้องไม่ได้
ว่าแต่ ว่าแต่ไหนรางวัลอันนี้
บางวันเหรอ
ใช่
ได้เดี๋ยวไปให้ที่อื่นตรงนี้คนเยอะเกิน
เดี๋ยวครับ เออเมื่อกี้เตอร์ออกมาเขาเตอร์ออกใส่ผมอะพี่โป
โอเค
อะไรน้อง
เขามาเขามาหาผมกิน่แกงไฟจราจรแล้วเขาอะ
ไม่ใช
อย่าว่ากันว่างี้เลยนะครับ
อินง่ะ
ผมดูประวัติละคนที่โดเนทมาเมื่อกี้นางสาวชื่อซ้ำกันสองรอบติด
น้องก็ไปแล้วเหรอ
ผมโดนคุกคาม ไม่ใช่ผู้ชาย เอาดีๆ
อ้าวรถหาย
เบิกรถเลยครับน้อง แล้วไปพาไปพาข้างหน้าก็ได้